ทำสมาธิกับคุณธรรม ความใจกว้าง ธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน คือธรรมชาติของความเต็มอิ่ม สมบูรณ์ ฉันไม่ขาดสิ่งใดภายในชีวิต ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ จากพื้นที่นี้ของความอุดมสมบูรณ์ ฉันเปี่ยมล้นอย่างง่ายดาย แบ่งปันโดยปราศจากความคาดหวัง หรือความอยากปรารถนา นั่งในท่าที่สบาย พักสายตา ผ่อนคลายลมหายใจ และผ่อนคลายร่างกาย หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกไปยาวๆ หายใจเข้า ฉันเติมความรักเข้ามาพร้อมกันกับลมหายใจ และเมื่อหายใจออก ฉันกระจายความรักนั้นออกไป หายใจเข้า ฉันหายใจเอาความสุขเข้ามาในตนเอง และเมื่อหายใจออก ฉันแบ่งปันความเบิกบานใจออกไปรอบตัว หายใจเข้า เอาความเยือกเย็นเข้าไปในร่างกาย แล้วให้กระแสของความสงบส่งผ่านออกไป พร้อมกับลมหายใจออก หันความสนใจ กลับ เข้ามาในเนื้อที่ว่าง ที่อยู่ภายในตนเอง พื้นที่ว่าง ของความปลอดภัยในตัวฉัน พื้นที่ ที่เป็นเหมือนกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ฉัน อิ่มเต็ม และเบาสบาย ภายในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น มีแหล่งกำเนิด ของความเป็นบวก และความดีงาม อยู่ภายในนั้น ในพื้นที่นี้ ฉัน ตระหนักว่า ธรรมชาติอันจริงแท้ของฉัน คือความอุดมสมบูรณ์ ฉัน มีทุกสิ่งแล้วที่ฉันต้องการ ฉันไม่ขาดสิ่งใด เพราะฉัน มีแหล่งกำเนิด ของทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา อยู่ภายในตัวฉันเอง มองเห็นภาพ ของแหล่งกำเนิดแสง ที่งดงาม ที่กำลังเปล่งประกายอยู่ในตัวฉัน เป็นลำแสง ของความรู้สึกเต็มอิ่ม จริงแท้ มั่นคง และงดงาม ฉันมองเห็นแสงนี้ ที่เพิ่มความสว่างไสว มากขึ้น มากขึ้น มองเห็นลำแสงนี้ ที่ค่อยๆกระจายออกไป ในทั่วทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ ของร่างกายของฉัน เห็นลำแสงที่งดงามที่เปล่งประกายนั้น เติมเต็ม ทุกส่วน ในร่างกายของฉัน ลำแสง ที่ขยายจากเท้า ขึ้นไปถึงบนศีรษะ และมองเห็นลำแสงนั้น ที่เปี่ยมล้น ท่วมท้นออกไปจากตัวฉัน ลำแสงนั้น ขยายออกไป ในทุกพื้นที่ รอบๆตัวฉัน ไม่ว่าลำแสงนี้ ไปถึงที่ใดก็ตาม ก็ช่วยทำให้ทุกสิ่ง ได้สว่างไสว ฉันมองเห็นลำแสงที่ขยายออกไปจากตัวฉัน กระจายออกไปทั่วทั้งห้องที่ฉันอยู่ ขยายอาณาเขตออกไป ทั่วทั้งอาคาร มองเห็นแสงนั้นที่ขยายขอบเขตออกไป เป็นลำแสงที่งดงาม อ่อนโยน และเปล่งประกาย ไม่ว่าลำแสงจากตัวฉัน กระจายไปถึงที่ใดก็ตาม พื้นที่นั้น ก็สว่างไสว ให้ลำแสงนี้ ขยายออกไป ทั่วทั้งประเทศ ทั้งทวีป และโอบคลุมทั้งโลก ฉันมองเห็นโลก ที่สว่างไสว และในวันนี้ เพียงแต่ยืนยันกับตนเอง ฉัน ใจกว้าง ฉันให้ ยังเป็นอิสระ ฉันให้ จากความอิ่มเต็ม อุดมสมบูรณ์ อันไม่มีที่สิ้นสุด ของตัวฉัน ฉัน มีหัวใจที่กว้างใหญ่ และให้ อย่างเป็นอิสระ จากความอุดมสมบูรณ์ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ของตัวฉัน ฉัน มีหัวใจที่กว้างใหญ่ ฉันให้ อย่างเป็นอิสระ จากความอุดมสมบูรณ์ ที่ไม่สิ้นสุด ของฉัน